สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป.2 ทุกคนเลยนะครับผมนะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวิชาทัศนศิลป์นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นักเรียนในสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับ ศิลปะเรื่องอะไรไปครับลูก จำได้ไหมครับ เรื่อง ศิลปะเครื่องใช้ในบ้านถูกต้องไหมครับ นะครับ ศิลปะเครื่องใช้ในบ้านจะมีอะไรบ้างครับนักเรียน <coughs> มีพวกช้อนที่เป็นลวดลายนะครับ เป็นชามจานที่เป็นลวดลายนะครับ แล้วก็ พวกพัดลมพวกอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับจำได้ไหมครับ เป็นโคมไฟ ก็ได้ที่ทำจากกะลาหรือว่าทำจากไม้ก็ได้โคมไฟนะครับผมนะที่เป็นลวดลายสวยงามอันนั้นคืองานศิลปะนะครับ นะ ต่อไปในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์ในแต่ละภาคหรือทัศนศิลป์ในแต่ละท้องถิ่นหรือทัศนศิลป์ ในท้องถิ่นนะครับนะ ทัศนศิลป์นะครับ ทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะ สักครู่นะครับ นี่ นะ เราจะมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความหมาย ของมันนะครับผมนะ เราจะมาดูความหมายของมันนะครับ ความหมาย ในงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นนะครับมันจะมีอะไรบ้างเรามาดูกัน นะครับ เริ่มจาก ที่มาในงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นคืองานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเนี่ยเป็นงานที่มีคุณค่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในแต่ละภาค นะครับ เป็นงานที่มีคุณค่าและเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับในแต่ละภาคนะ ของประเทศไทย นะครับ ก็จะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับเริ่มสร้างเนี่ยเดิมเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวัน นะครับ สมัยก่อนงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเนี่ยเขาจะสร้างขึ้นเพื่อ ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับเป็นเครื่องทำมาหากินนะครับหรือว่าเพื่อพิธีกรรมความเชื่อทางศาสนานะครับ วัฒนธรรมนะวัสดุนะครับ โดยใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นเช่นเป็นไม้สัก เป็นไม้ไผ่ เป็นหวายหรือว่าเป็นฝ้าย อะไรพวกนี้นะครับนะที่เขานำมา ทำงานทัศนศิลป์เพื่อมาใช้ประโยชน์ใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ นะครับ เช่นดินเหนียวดินเหนียวก็นำมาปั้นนะครับมาปั้นได้นะครับดินเหนียวนำมาปั้นนะครับ นำมาปั้นแล้วก็ ทำเป็นชามทำเป็นแจกันนะครับแล้วก็ วาดลวดลายลงไปนะครับนะอันนี้คืองานทัศนศิลป์คือที่มาในงานทัศนศิลป์ในแต่ละภาคนะครับในท้องถิ่นของเรานั่นเอง ต่อไปนะครับต่อไป เราจะมาดูกันในแต่ละภาค4ภาคเนี่ย ในแต่ละภาคเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เช่น ภาคเหนือก่อนเลย ภาคเหนือนะครับเป็น ท้องถิ่นที่มีประวัติความเป็นมาแบบยาวนานมากเลยนะครับมีประเพณีวัฒนธรรมหลากหลายนะครับเรามาดูมั่งภาคเหนือเนี่ย มีอะไรบ้างหนึ่งเลยล่มกระดาษสาอันนี้คือเป็นงานทัศนศิลป์ของภาคเหนือ นะครับในท้องถิ่นของภาคเหนือนะครับล่มกระดาษสาและยังมีโคมแขวนล้านนานะครับโคมแขวนล้านนา นะ ต่อไป ภาคกลางมีอะไรบ้างมาดูกัน มีหนังใหญ่มันเป็นยังไงหนังใหญ่เดี๋ยวครูเปามีคลิปให้นักเรียนดูนะครับหนังใหญ่แล้วก็ หัวโขน หัวโขนนะครับหัวโขนที่เขาสวมและแสดงโขนนะครับเดี๋ยวเรียนไปดูในอีกลิงก์หนึ่งนะครับผมนะ แล้วก็มีองค์มังกร ต่อไป แล้วภาคที่เหลือ มีอะไรบ้าง นะครับมีผีตาโขนผีตาโขนนี่อยู่ในภาคไหนลูก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผีตาโขนอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนักเรียนนะ ต่อไปเป็นภาคใต้ภาคสุดท้ายมีอะไรบ้างครับ จะมีหนังตะลุงนักเรียนเคยเห็นหนังตะลุงไหมลูกเดี๋ยวเปามีลิงก์ให้ดูหนังตะลุงเขาจะทำจากหนังวัวนะครับ แกะสลักแล้วก็ทาสีนะครับทำหนังวัวให้เป็นตัวละครนะครับแล้วก็ภาคใต้มีศิลปะอย่างหนึ่งคือเรือกอและนะครับเรือกอและนะ แล้วก็เครื่องจักสานจากย่านลิเภานะครับ นะครับ เดี๋ยวงานในสัปดาห์นี้นะครับเมื่อนักเรียนดู2ลิงก์2วิดีโอจบแล้วนะครับงานสัปดาห์นี้ให้นักเรียนนะครับให้นักเรียน นะ ตอบคำถามนะครับ เดี๋ยวครูเปาจะมีคำไว้ให้นะครับให้เรียนตอบว่าภาคนี้ งานศิลปะในท้องถิ่นของภาคนี้มีอะไรคืออะไร ภาคเหนือคืออะไร ภาคใต้คืออะไร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคืออะไร ภาคกลางคืออะไรนะครับ งานศิลปะในท้องถิ่นก็จะมีคำและจะมีไอ้นี่ให้นะครับ ผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกลิงก์วิดีโอนึงเลยนะครับ จะมีภาพให้เห็นนักเรียนเห็นชัดเจนเลยว่า ศิลปะในท้องถิ่นนั้นรูปหน้าตาเป็นไง ว่าจะเป็นเครื่องจักสานหรือเป็นงานปั้น หรือจะเป็นพวกเรือกอและพวกอะไรก็ตามนะครับ ไปดูกันเลยครับ